สวัสดีครับ ผมนายธัญรัตน์ สารศาสวัสดิ์ วันนี้ผมจะมาคุยเรื่องข่าวการเงินของวันนี้นะครับ ข่าวใหญ่ของวันนี้วันที่ สาม เมษายน สองห้าหกแปด นายกโดนัลด์ทรัมป์ได้ทำการขึ้นภาษีตอบโต้การนำเข้ามายังสหรัฐ จากนานาประเทศขั้นต่ำ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งประเทศไทยของเรานั้นเผชิญกับอัตราภาษีสูงขึ้นถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงเป็นอันดับต้นๆของเอเชีย และอัตรานี้ถือว่าสูงกว่าที่เหล่านักวิเคราะห์คาดไว้มาก ขณะที่ประเทศที่เจอภาษีสูงที่สุดตอนนี้นะครับ คือกัมพูชาที่โดนอัตราไปถึง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ รองลงมาคือเวียดนามนะครับ และนี่นะครับของในเอเชีย สิบ ประเทศในเอเชียนะครับ ที่ขึ้นภาษีนำเข้าสูง หนึ่ง เวียดนาม สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ สอง บังคลาเทศ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไทยครับ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ รองลงมาแล้วนะครับ รองลงมาต่อครับผมคือจีน สามสิบสี่ ไต้หวัน สามสิบสอง อินโดนีเซีย สามสิบสอง เหมือนกันครับ อินเดีย ยี่สิบเจ็ด เกาหลีใต้ ยี่สิบหก ญี่ปุ่น ยี่สิบสี่ กับมาเลเซียครับผม โดยนี่จะเป็นรายการสินค้า top สิบ สินค้าส่งออกหลักของไทยนะครับ ที่ส่งออกไปยังต่างประเทศ หนึ่งครับผม รถยนต์อุปกรณ์และส่วนประกอบครับ ส่งไปหลายๆประเทศเลยครับเนี่ยครับ อันดับหนึ่งก็ออสเตรเลียครับผม ส่งเข้าออสเตรเลียเยอะมาก อ่า รองลงมาเป็นฟิลิปปินส์ ญี่ปุ่น สหรัฐอเมริกา แล้วก็ซาอุดิอาระเบียครับ ส่วนอันต่อมาครับผม อันดับที่สองครับ คืออุปกรณ์คอมพิวเตอร์และส่วนประกอบครับ คืออันดับที่หนึ่งคือสหรัฐอเมริกาเลยครับ อันดับสองจีน สามเนเธอร์แลนด์ สี่ฮ่องกง ห้าเยอรมนีครับ อันดับที่สามของสินค้าส่งออก อัญมณีและเครื่องประดับครับ หนึ่ง สวิตเซอร์แลนด์ สอง กัมพูชา สาม ฮ่องกง สี่ สหรัฐอเมริกา ห้า สิงคโปร์ ส่วนต่อไปครับผลิตภัณฑ์ยางนะครับ อันดับหนึ่งนะครับ ได้แก่สหรัฐอเมริกา สอง จีน สาม ญี่ปุ่น สี่ เกาหลีใต้ ห้า มาเลเซีย เครื่องจักรกลและส่วนประกอบ หนึ่ง สหรัฐอเมริกา สอง ญี่ปุ่น สาม อินเดีย สี่ จีน ห้า อินโดนีเซีย อันที่หกนะครับ เม็ดพลาสติก จีน อินเดีย อินโดนีเซีย ญี่ปุ่น เวียดนามครับ โทรศัพท์ อุปกรณ์ และส่วนประกอบนะครับ อันดับหนึ่งครับผม สหรัฐอเมริกา ฮ่องกง ญี่ปุ่น เนเธอร์แลนด์ สิงคโปร์ เครื่องปรับอากาศและส่วนประกอบนะครับ อันดับหนึ่ง สหรัฐอเมริกา ออสเตรเลีย เวียดนาม อินเดีย ญี่ปุ่น ต่อไปนะครับ ข้าว สหรัฐอเมริกา อินโดนีเซีย อิรัก แอฟริกาใต้ ฟิลิปปินส์ อ่า สินค้าอย่างสุดท้ายนะครับ ยางพารา อันดับหนึ่งนะครับ คือจีน ญี่ปุ่น สหรัฐอเมริกา มาเลเซีย เกาหลีใต้ เนี่ยครับ อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับ อ่า เราส่งให้สหรัฐอเมริกาแทบจะเป็นทุกอันเลยครับ แทบจะทุกอันจะเป็นอันดับหนึ่งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์และส่วนประกอบ ผลิตภัณฑ์ยาง เครื่องจักรกลและส่วนประกอบ โทรศัพท์ อุปกรณ์และส่วนประกอบ เครื่องปรับอากาศและส่วนประกอบ แล้วก็ข้าวครับ ทุกอันเลยครับ สหรัฐอเมริกาแทบจะเป็นที่หนึ่งนะครับ ที่เราส่งไป รองลงมาก็จะเป็นจีนครับผม เราส่งให้จีนไปเป็นเมล็ดพลาสติกกับยางพาราครับ ที่เราส่งออกเยอะที่สุดเข้าจีนนะครับ นะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นเลย เราส่งเข้าสหรัฐอเมริกาเยอะขนาดนี้ ตอนนี้เขาเก็บภาษีนำเข้าสูงถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันหมายถึงว่าเราจะนำเข้าประเทศเขายากขึ้น และของที่เราจะใช้ในการส่งออกราคามันจะสูงขึ้นครับ แล้วก็นำเข้าเราด้วยครับ มันก็จะสูงขึ้นเช่นกัน เท่ากับมันจะประสบปัญหาแล้วครับ หนึ่ง อ่า แรงงานต่างๆเนี่ย จะไอ้นี่ ค่าแรงจะแบบสู้กับ อ่า สินค้าไม่ไหว แล้วก็ อ่า ชนชั้นกลางคนที่พอ พอมีตังก็จะลำบากมากยิ่งขึ้นครับ เพราะว่ามันจะต้องประหยัดมากขึ้น ต้องคำนวณรายจ่ายมากขึ้น ส่วนต่อไปครับผม เอ่อ เจ้าสัวครับ หรือคนรวยทั้งหลาย เขาจะมีปัญหาเรื่องทางธุรกิจเลยครับ เพราะว่า อ่า ต้นทุนของเขาก็จะแพงยิ่งขึ้น ของที่เขาเอามาขายก็ต้องสูงขึ้นครับ จะกระทบทุกอย่างเลยครับ ซึ่งตอนนี้ อ่า หลายๆประเทศก็ประสบปัญหานี้ครับผม ประเทศไทยตอนนี้ก็เลยต้อง อ่า หันไป อ่า พึ่งประเทศจีนนะครับ ซึ่งเราไปพึ่งประเทศจีนก็ได้ครับ แต่ตอนนี้จีนได้มีปัญหาเหมือนกันกับเราก็คือ การนำเข้าของครับผม มันจะโดนราคานำเข้าสูงมากเหมือนกันครับ เพราะมันก็มาเหมือนกัน นำเข้ามันก็จะสูงตามกันมาไปเรื่อยๆครับ ทุกๆประเทศก็จะใช้แบบนี้กันไป มันก็เลยจะทำให้ประเทศไทยเราลำบาก แล้วก็ทั่วโลกลำบากเลยครับ ขอจบข่าวไว้เพียงเท่านี้ครับผม